สวัสดีครับ พบกับผมเอกราชชัยชื่น Technical Engineer จากบริษัท Furukawa Electric Communication Service Asia นะครับ กับผลิตภัณฑ์จาก Furukawa Solution ผลิตภัณฑ์ในวันนี้จะเป็นตัว Fiber Optic Solution นะครับ ซึ่งตัวไฟเบอร์ที่เอกจะเอามาแนะนำวันนี้จะเป็นไฟเบอร์ประเภทที่เป็น Tight Buffer ตัว Tight Buffer เนี่ยโดยปกติแล้วจะเป็นไฟเบอร์ที่เหมาะกับการเอาไปใช้งานภายในอาคาร เพราะว่าตัว Tight Buffer เนี่ยนะครับโครงสร้างของเขานะครับจะมีความ flexible กว่าตัวสายที่เป็นสาย outdoor ที่เราเห็นกันทั่วไปที่มีโครงสร้างแบบ loose tube นะครับสิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นชัดเจนก็คือว่าถ้าเป็นไฟเบอร์แบบที่เป็น Tight Buffer เนี่ยนะครับมันจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษในการที่จะปอกตัวตัว tube ใช่ไหมครับตัว loose tube อ่าแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของเจลนะครับที่มันอยู่ในตัวในตัว loose tube ตรงนั้นนะครับตัวไฟเบอร์ที่เป็น Tight Buffer เนี่ยนะครับเขาจะถูกหุ้มด้วยอะคริเลตตรงนี้อ่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวความความความแข็งแรงของเขานะครับแข็งแรงไม่แพ้ตัวไฟเบอร์ที่เป็น loose tube เลยนะครับเขาจะมีตัวที่เป็น aramid yarn ตรงนี้นะครับจะช่วยเสริมตัว traction เวลาที่เราจะดึงสายหรือลากสายเนี่ยนะครับตัวเนี้ยจะช่วยปกป้องตัวไฟเบอร์ที่อยู่ด้านในนะครับตัวไฟเบอร์ LAN นะครับจาก Furukawa นะครับเราจะมีทั้งแบบที่เป็น Single Mode แล้วก็ Multi Mode นะครับให้เลือกใช้งาน ตัวนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งเคเบิลเนี่ยสามารถรองรับไฟเบอร์สูงถึง สิบสอง ไฟเบอร์นะครับแล้วตัวเปลือกของเขาเองก็แบ่งตามประเภทการใช้งาน ก็มีให้เลือก สอง รูปแบบไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่เป็น โอ เอฟ เอ็น อาร์ นะครับหรืออตัวเปลือกที่ทนไฟการเอาไฟเบอร์เคเบิลเส้นนี้ไปเดินได้ทั้งในแนวราบแล้วก็แนวดิ่งนะครับผมจะเป็นเกรด โอ เอฟ เอ็น อาร์ หรือถ้าเป็นงานพวกในใน Data Center นะครับเราก็มีเกรดที่เป็น Low Smoke Zero Halogen ให้เลือกใช้งานด้วยนะครับผมตัวไฟเบอร์ตรงนี้ อันนี้ Single Mode นะครับส่วนอันนี้เป็น Multi Mode โอเคนะครับแต่ถ้าต้องการใช้ไฟเบอร์ที่มีความจุสูงขึ้นนะครับ Furukawa เราก็พัฒนาตัว Fiber Optic Solution เนี่ยขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับเราจะเรียกมันว่า Simpluslan นะครับตัว Simpluslan ตัวนี้นะครับหนึ่งเคเบิลนะครับ diameter ของเขาเนี่ยเล็กมากนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหกมิลลิเมตรนะครับ เจ็ดจุดหกมิลลิเมตรเนี่ยสามารถรองรับตัวไฟเบอร์ออปติกเนี่ยด้านในเนี่ยนะครับได้ถึง หกสิบสี่ ไฟเบอร์เลยอ่านอกจากนั้นนะครับการที่เราจะปอกตัวไฟเบอร์ตัวนี้นะครับเอาไปใช้งานเนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็น micro module อยู่ตรงนี้นะครับตัว micro module ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ตัวนิ้วเนี่ยนะครับปอกออกได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวครีมหรือว่าตัว stripper พิเศษ อย่างเช่น การใช้งานกับตัวไฟเบอร์แลนทั่วไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกประโยชน์หนึ่งนะเป็นอีก benefit หนึ่งที่จะได้นะเวลาที่เราใช้งานตัวนี้นะครับเวลาปอกก็คือดึงออกได้เลยแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นไฟเบอร์ด้านในแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเหมาะกับการใช้งานภายในอาคารเหมือนกันนะครับที่เป็นความจุสูง ถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวสายเคเบิลที่เป็น Loose tube ตัวนี้นะครับที่เป็นพวกเคเบิล outdoor ที่มีเปลือกสีดำเนาะนะครับที่เราใช้กันเยอะในประเทศไทยเนี่ยตัวนี้จริงๆแล้วมันตอบโจทย์กว่านะครับเรื่องของ diameter นะครับความจุสูงพอๆกันแต่ diameter เล็กกว่ามากๆเลยนะครับ เจ็ดจุดหก ถ้าเป็นไฟเบอร์ที่เป็น outdoor ทั่วไปตัว diameter ทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด มิลครับแต่ตัวนี้เหลือแค่ เจ็ดจุดหก มิลเท่านั้นนะครับก็จะช่วย save พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตัวรางตัวท่อที่จะเดินเข้าไปในอาคารพวกนี้ อีก solution หนึ่งของ Furukawa นะครับในกรณีที่ ตัว fiber optic เนี่ยนะครับเวลาที่เราไปใช้งานต้องมีการเดินไปแต่ละชั้นใช่ไหมครับการเดินไปแต่ละชั้นตรงนี้นะครับอ่าเราจะมีตัวไฟเบอร์ที่เรียกว่า EZ! LUX นะครับตัว EZ! LUX ตรงนี้นะครับจะเหมาะมากๆในการเดินไปเพราะว่าเวลาที่เราจะปอกไฟเบอร์นะครับอ่าเวลาที่จะปอกไฟเบอร์เนี่ยเราไม่ต้องปอกที่ต้นทางกับปลายทางไม่ต้องปอกที่ตัว head end กับตัวที่เป็นจุดเริ่มต้นเนาะเราสามารถปอกระหว่างทางได้ที่เป็น mid span นะครับอ่าพอเราปอกตรงนี้นะครับเราต้องการใช้ไฟเบอร์คอเดียวใช่ไหมครับเราก็แค่ดึงไฟเบอร์ออกมาตรงนี้นะครับอ่าดึงออกมาได้เลยนะครับดึงเป็นเส้นออกมาตรงนี้ได้เลยอ่าดึงออกไปใช้งานที่เหลือนะครับไฟเบอร์ที่เหลือเนี่ยนะครับอีก ยี่สิบสี่ คออีก ยี่สิบสาม คอที่เหลือเนี่ยเราสามารถ pass ไปชั้นถัดไปหรือว่าไปจุดถัดไปได้เลยนะครับอันนี้คือเราดึงออกมาเอามาใช้งานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือตัวไฟเบอร์ตรงนี้นะครับมันรองรับนะครับรองรับการใช้งานหัว connector ที่เป็น field connector แบบ round type ด้วยของ Furukawa นะครับตรงนี้สามารถเอาไปใช้ตัวที่เป็น solution ที่เป็น connectorize ได้ด้วยนะครับผมซึ่งโปรดติดตามนะครับเราจะมีตัว connector ที่เป็น ตัวสำหรับ round type ตรงนี้นะครับในวิดีโอคลิปถัดไปและนี่คือ Fiber Optic Solution จาก Furukawa สำหรับข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่ Furukawa YouTube Channel เราจะมีวิดีโอรีวิวสินค้าประเภทต่างๆรวมถึง solution จาก Furukawa สำหรับคอร์ส training และโปรโมชั่นพิเศษต่างๆสามารถติดตามได้ที่ LINE Official แล้วเจอกันครับ